โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีน้องๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ผู้ติดตามใหม่และยังไม่ได้ติดตามด้วยนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะ ถ้ายังไม่ได้ติดตาม <coughs> ก็คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้เว็บ C-Foil นะครับในการปั๊มใจ TikTok นะครับ ปั๊มวิวก็ได้ ปั๊มคอมเมนต์ก็ได้นะฮะ ผมก็ได้สอนไปหลายๆคลิปแล้วนะบางคลิปบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ยังไม่สามารถทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ แบบง่ายๆแบบสั้นๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลย เข้าที่เว็บ C-Foil นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปละกัน หรือว่าจะค้นหาเอาเองก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า C-Foil นะครับ แบบนี้ แล้วก็กดไปเลยนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะฮะสำหรับใครที่ไม่มาหน้านี้นะฮะ มันจะเข้าไปที่หน้ากรอกไอ ยืนยันตัวตนก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้ากดเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้แหละ แล้วก็ทีนี้ก็ให้เราเลือกเอาเลยว่าเราจะ ใช้ เมนูไหนนะฮะ ก็เมนูแรกนี่ก็จะเป็นการปั๊มติดตาม ปั๊มหัวใจ ปั๊มคอมเมนต์นะครับ ปั๊มไลค์ในคอมเมนต์ แล้วก็ปั๊มวิว ปั๊มแชร์นะครับ แล้วก็ live stream นะครับสำหรับใครที่กำลัง stream อยู่หรือว่าไลฟ์สดนะฮะ แล้วยังไม่มีคนดูอยากจะสร้างฐานคนดูนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเนาะ ก็จะเปิดเป็นช่วงเวลาของมันนะฮะ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั๊มใจนะครับ ผมก็จะ กดไปตรงนี้ แล้วก็ไปที่ช่อง TikTok ของเรานะฮะ เลือกคลิปที่เราจะปั๊มนะครับ ผมจะเลือกคลิปนี้ ทีนี้ดูนะครับ ยอดกดใจของผมก็คือ 1 ดวงนะฮะ โอเค ผมก็จะคัดลอกไปเลย คัดลอกลิงก์ ผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็วางลิงก์ไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดสแกนไปเลย ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็รอไปนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตรงที่1 นาทีนี้ให้เสร็จนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครที่รอตรงเวลาตรงนี้มันหมดนะครับ แล้วก็ให้เรากดสแกนอีกทีนะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าหัวใจตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปเลย แล้วก็รอแป๊บเดียวนะฮะ ไม่นาน นี่ครับ ทีนี้ก็ได้เรียบร้อยนะฮะ เราไปดูกัน นี่นะครับ 1 หัวใจนะครับ ดูให้ดีนะฮะ ผมก็จะสไลด์ทิ้งไปก่อน แล้วก็กดเข้าไปใหม่ โอเค เข้าไปที่โปรไฟล์ เมื่อกี้เราทำคลิปนี้นะฮะ เราก็กดเข้าไปดูเลย เรียบร้อยครับ 26 นะครับ ผมกดไปอีกทีจบ ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับวิธีการปั๊มใจนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเวลาในการเปิดเว็บเมนูต่างๆนะครับ ผมจะเอามา ลงให้อีกทีนะครับ ใครที่ดูมาจนจบคลิปแล้วก็ยังไม่ได้ติดตาม ก็ไปติดตามซะนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้วิธีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน จะมาบอกนะครับว่าเวลาเปิดปิดของเมนูต่างๆเนี้ย ถ้าใครไม่ติดตามก็ไม่รู้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย